เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่านเว้ยเฮ้ยวู้ฮู้เฮ้ยผ่านว่ะเอาว่ะโอ้เอา Chica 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 บูNaKaMaChannel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Chica ไปเล่นอะไรดีกว่า ในป่าเหรอ Forest เออ มีเวลาโอ้สามร้อยกว่าวิพูดแต่ของสิบสิบอย่างเลยเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมของเยอะจังแล้ว ถ้า ถ้าทำไมเราอยู่กลางโอ้โหป่าแบบนี้เหมือนนึกถึงอันนี้เลยครับเอ Slender Man เนี่ย คล้ายมาก เลยได้มาหนึ่งหนึ่งอันนับหนึ่งชิ้นครับ โอ้โห โหด่านกว้างกว้างจังอะ Chica อยู่ไหนพี่เป็ดอย่านะเว้ย อย่านะเว้ยติดอะไรวะ ติดอะไรวะเนี่ย ไปต่อไปต่อสิบชิ้นเลยเหรอทำไมเยอะเลยขนาดนี้ครับ แสงไฟแสงไฟ ไม่มีครับผมเฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เพิ่งได้ชิ้นเดียวก็ตายแล้ว <laughs> อะไรกันนะเมื่อกี้อยู่ดีพี่เป็ดมาโผล่ข้างหลังเฉยเลยอะ เมื่อกี้ยี่ตกใจครับยังไม่ทันได้จะวิ่งหนีเลย เฮ้ย เป็นไงล่ะ part ที่แล้วขอไว้ห้านาทีรอบนี้นี่เวลาเยอะชิบหายแต่ว่า หมดว่าสิบอย่างอะ เยอะไปปะวะ อ่ามาแล้วครับชิ้นแรกครับผม วิ่งต่อมาครับได้แล้วหนึ่งชิ้น อยู่ไหน อยู่ไหนนี่หมายถึงว่ากระดาษอะอยู่ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ Chica นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะ อะไรอะไรอะไร เฮ้ยอะไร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 อะ อะไรแดงๆกระพริบกระพริบอะเฮ้ยอะไรอะ <laughs> ไม่กล้าเดินเข้าไปดูครับ คงไม่ใช่พี่เป็ดหรอกมั้งมันจะไปอยู่อะไรนอกกรงใช่ไหม อุ้ยชิ้นที่สองชิ้นที่สองหันไปดูก่อน โอ้ย ได้แล้วอุ้ยมันหายากจังอะสองชิ้นเองอะตั้งสิบชิ้น ไอ้ด่านที่แล้วไอ้ด่านที่แล้วนี่กว่าจะผ่านก็กว่าจะจำทางได้ อยู่ไหน อยู่นั่นไงนั่นไงเอาไม่ใช่แสงไฟ อยู่ไหนหมด เดินไปวงกลมแล้วตอนนี้ อยู่ไหน เจ็ดชิ้นเลยเหรอเอ้ยนี่ไงอีกหกชิ้นครับ เวลาจะหมดแล้วครับเหลือห้าสิบวินาที โอ้โหเอ้ยแสงอะไรกระพริบกระพริบวะ นั่นน่ะ แสงอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าตอนนี้วิ่งหาต่อ พี่เป็ดก็ไม่อยู่ ต่างคนต่างหากันไม่เจอ เฮ้ย พี่เป็ดอย่า ไม่เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะอุ้ยนั่นไงนั่นไงพี่เป็ดอย่าอย่า ไปไหนแล้ววะพี่ไปไหนแล้ววะพี่เป็ดไปไหนแล้ววะ พี่เป็ดไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนแล้ววะเฮ้ยอีกสามวิเมื่อกี้มันผมเห็นแวบๆอะ เฮ้ยไหนวะไหนวะเอ้าชิปครับหมดเวลาแล้วครับ โอ้ รอบนี้ดูเหมือนว่า อ่าหนึ่งชิ้นครับ จะไม่ได้ยากไม่ได้ยากที่พี่เป็ดละ ยากที่หาของไม่เจอครับนั่นไงชิ้นที่สอง <laughs> เมื่อกี้แบบวิ่งกันหมดเวลาเลย ชิ้นที่สอง ไป มันจริงๆมันก็อยู่ตามต้นไม้นั่นไงชิ้นที่สาม ชิ้นที่สามพี่เป็ดอยู่แถวนี้หรือเปล่า เก็บครับชิ้นที่สาม มันจะเหมือนอันนี้ไหม Slender Man ที่ว่า พอเก็บชิ้นที่ห้าหกเจ็ดแล้วมันจะ ออกมาบ่อยขึ้นอะไรแบบนี้ ไม่น่าใช่มั้งเพราะว่า ตอนแรกเอ้ยพี่เป็ด เฮ้ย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  กำลังบ่นเลยว่า เหมือน Slender เหมือน Slender Man หรือเปล่าที่เก็บหลายชิ้น มาทันควันเลยนะ Chica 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 ชิ้นแรกวิ่งไปครับแต่เมื่อกี้เหมือนเหมือนผมสังเกตว่าเวลาเราเอาไฟส่องหน้าพี่เป็ดแล้วมันจะยืนนิ่งๆปะ ไม่รู้เหมือนไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่า ชิ้นที่สอง วิ่งต่อไปไม่งั้นเราจะหนีมันยังไงอะ เฮ้ยพี่เป็ดเดี๋ยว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 นั่นไงนั่นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามมันตาม เฮ้ยมีมีหลอดอะ นี่ผมว่าผมว่าใช่นะเมื่อกี้มัน พอส่องแล้วเหมือนมันหยุดแป๊บหนึ่งอะแล้วก็ต้องวิ่งหนีตอนที่ ต้อง ต้องแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเงี้ยแบบหันไปส่องแล้วก็วิ่งเงี้ย <sighs> มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอแต่มันอาจจะใช่ก็ได้นะเพราะว่าตัวอื่นมันเราแค่วิ่งหนีไง อย่างบอนนี่ก็วิ่งหนีก็พ้นแล้ว อะไรแบบนี้ วันนี้เราไม่มีที่แอบด้วยมันเป็นแบบ ป่าโล่ง ป่าพงไพร กับพี่เป็ด สามชิ้นแล้วครับตอนนี้ ชึบมาไหมพี่เป็ด ไม่มา วิ่งวิ่งวิ่งแล้วไงแสงแวบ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  เฮ้ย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  เมื่อกี้พี่เป็ดหรอกเหรอ นึกว่ากระดาษ เออแต่เกิดมานี่ชอบเจอแบบชิ้นแรกอะไรแบบนั้นนะ <sighs> ไม่รู้คลิปนี้จะผ่านไหมนะสิบชิ้น ไม่รู้ผมจะทนเล่นไปได้ถึงขนาดไหนกันนะ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเฮ้ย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  เมื่อกี้สังเกตได้อย่างเมื่อกี้ผมฉายไฟไปแล้ว มันหยุดแล้วเหมือนเหมือนพอจ้องนานๆแล้ว ไอ้ตาพี่เป็ดมันเป็นสีแดงมันก็เลยวิ่งใส่ใส่เรา แสดงว่าจากการคาดเดานะครับ ส่องไฟปุ๊บ หันแล้วก็รีบวิ่งหนีมันอย่าให้มันตาแดงงั้นมันจะ เข้ามา วิ่งอัดหน้าเรา เฮ้ยนั่นไงเจอแล้ววิ่งครับวิ่งเฮ้ยชับพับพับพับมาอย่าอย่าคือพับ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 อย่าอยู่ไหนวะเอ้ยมันอยู่ไหนวะมันไปไหนแล้ววะพี่เป็ดอะ เฮ้ยหายแล้วมั้งหายแล้วมั้ง อย่านะเว้ยเฮ้ยนี่น่าจะหายละ เฮ้ย โอเค เออหายจริงว่ะใช่ครับใช่ครับเมื่อกี้ เฮ้ยมันหายจริงเหรอวะ <laughs> พอจะอธิบายก็กลัวเหลือเกินเมื่อกี้พอเหมือนพอเราเจอพี่เป็ดเราให้เราเอาไฟอะส่องหน้ามันแล้วก็รีบหันหลังกลับ ก่อนที่ตามจะแดง มีอะไรไหม ปึ๊บ สี่ชิ้นแล้วจะครึ่งทางแล้ว อย่าเอาติดต้นไม้ เฮ้ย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  เอาครึ่งทางแล้วเว้ย เป็ดมาไหม ไม่มา อย่า เฮ้ยเฮ้ยชิ้นที่เจ็ด เอาว่ะสี่ชิ้นว่ะ อีกเวลาอีกร้อยสิบห้าวินาที ร้อยสิบห้าวินาทีข่าว มีอะไรป่ะ ไม่มี สามชิ้นว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่าอย่าตาแดงอย่าตาแดงนี่ไงเห็นไหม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 มันจะขยับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่าอย่าตาแดง อย่าอย่านะหายไปก่อนหายไปก่อนหายไปยัง เฮ้ยหายแล้วเว้ยหายแล้วเว้ยหายแล้วเว้ย หายแล้วเว้ยหายแล้วเว้ย วิ่งต่อ อืมมันจะมาก็มานะพี่เป็ดเนี่ย โอ้โหกี่มาแบบโคตรใกล้ครับอีกสามชิ้น อีกสามชิ้นขอเถอะนะขอเถอะนะ ผมว่ามันทรมานกว่าเดิมไอ้หนึ่งนาทีนี่คือแบบ อ๋อติดต้นไม้หนึ่งนาทีนี่คือเราแป๊บเดียวเราตายแป๊บเดียวเราตาย นี่กลายเป็นว่าพอตายทีนี่แทบจะแบบ แทบจะหมดกำลังใจในการเล่นครับห้าวิ โอ้ย ผมไม่สนใจพี่เป็ดละ มาก็มาช่างแม่ง ไปเจอไปเจอว้า <sighs> คิดดูเหมือนว่าผมจะหันหน้าไม่ไม่พ้นนะ ก็เลยลูกตา Chica ก็เลยเป็นสีแดง ซ่องชิ้นซ่องชิ้นซ่องชิ้นอีต้นไม้มันก็จริงๆมันก็ห่างนะทำไมมันเดินติดได้วะ โคตรโคตรงงอ่ะบางทีก็ติดหินตรงเท้าอะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้หรือเป็นบั๊กก็ไม่รู้เหมือนกัน วิ่งกันต่อไป ตีชิ้นแล้วเมื่อยนิ้วว่ะ <laughs> ปกติเล่น เอ พี เอฟ ก็แบบต้องกดวิ่งใช่ไหมอันนี้แบบ ต้องมาเกร็ง กับ Chica หาชิ้นแล้วอุ้ยโอ้ครึ่งทางใหม่มาอย่าง รวดเร็วทันไวฉบับไวทันด่วน โอ้ยมือนี่เกร็งไปหมดเลยนั่นนั่นอีกชิ้นหนึ่งครับ อีกชิ้นหนึ่งชิ้นที่หก ชิ้นที่หกหกแล้วก็อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมา หกแล้วก็ต้องเจ็ดนะครับแล้วก็แปดเก้าสิบอะไรแบบนี้ใช่ไหม โอ้ย นั่นหรือเปล่า ใช่ด้วย มาบเขาให้ มันเสียงอะไรคว้าคว้าคว้าตลอดไม่รู้เพื่อนได้ยินไหมผมได้ยินตลอดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ยเดินติดต้นไม้เดินติดต้นไม้เดินติดเดินติดต้นไม้เดินติดต้นไม้เดินติดต้นไม้อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนนั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้ อีกแค่สามชิ้นเองครับคุณผู้ชมเมื่อตะกี้นี้เมื่อกี้มันชอบติดต้นไม้อะเหมือนที่ผมที่ผมบอกอะต้นไม้แม่งแม่งห่างกันแม่งเดินติด หรือผม ตื่นเต้ววะตื่นเต้วแล้วรีบรีบจัดอะไรแบบเนี้ย อะไรแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยบางทีก็เยอะไปเกินอะสิบชิ้นหาไม่เจอเว้ย มาลองแบบ วิ่งไม่หมุนไหม หมุนแล้วแม่ง กลัวไปเองว่ะ โอเคเอาเป็นว่า ถ้าเกิดมันใกล้สามชิ้นสองชิ้นแล้วไม่ผ่านอีกผม ผมว่าผมผมพอดีกว่า พอกันที กับพี่มีเอ้ยพี่พี่เป็ดพี่เป็ด ไม่ไหวจริงๆครับผมอีกหกชิ้น มีน้องๆหลายคนคอมเมนต์ว่าพี่พี่ไหมพี่แบบเหมือนพี่ไม่น่ากลัวเลย คือคือกูกลัวได้แค่นี้ <laughs> คือมันมาแล้วผมก็แบบไม่รู้ดิแบบมันตกใจนะแต่แบบ เออนั่นแหละก็ได้แค่นั้นแหละ <laughs> อย่าเลยโอ้แรกอย่างไอ้ไอ้ด่าน ไอ้ด่านที่ผ่านมาด่านบอนนี่อ่ะ คือผมเล่นนานมากไว้เล่นเป็นชั่วโมง <laughs> มันเลยแบบจากกลัวกลายเป็นแบบกลายเป็นเอือมแทนอะไรแบบนี้ กลายเป็นแบบต้องจำต้องจำ pattern ด่านนั่นเอง ส่วนอีด่านนี้ไม่มี pattern ให้กูเลย ตรงนี้มีปะ มีเว้ย สี่ชิ้นไอ้พวกตรงแสงตะเกียงเนี่ยชอบมีนะแต่ก็ก็ไม่ได้มีทุกทุกเสาหรือเปล่า เสียง เสียงความวังเวงของป่านี่ก็มีตลอดเวลาวิกวักวิกวักวิกวัก วิกวักวิกวัก หินนี่เก็บได้ไม่ได้แสงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เออมันมันมันคือเสียงตัวอะไรวะไอเวลาเราอยู่ในป่าผมเห็นเกมผี ทุกเกมมันโอ้ยติดต้นไม้เอ้ยเอ้ยเจอเจอเจออย่าอย่าอย่าปั๊บปึ๊บปั๊บหันหลังปึ๊บปั๊บวิ่งหันหลังปึ๊บปั๊บโอเคหายแล้วหรือเปล่าวะหายแล้วหรือเปล่าหายแล้วครับวิ่งต่อไปครับผมครับอย่าหยุดวิ่งครับกับอีกสี่ชิ้นกับอีกเจ็ดสิบเก้าวินาทีครับผมติดกูติดต้นไม้อีกแล้วครับ ห้าวิครับเอาเป็นว่าจบจบตานี้ผมผมพอกับเกมนี้แล้วดีกว่า ไม่ไหวจริงครับตอนนี้เหงื่อนี่พลัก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 ขนาดเปิดแอร์เฮ้ยทำไมมันหาไม่เจอวะเฮ้ย เฮ้ยวะเฮ้ยวะเฮ้ยอีกสี่ชิ้นวะเฮ้ยหาไม่เจอวะเฮ้ย อยู่ไหนวะเฮ้ยหาไม่เจอครับ ที่เลิกที่เลิกที่เลิกนี่มีจุดส่งสองอย่างคือ เหนื่อยกับการหาของกับคือมือมือซ้ายนี่คือเก่งมากครับปวดมือไปหมดแล้ว ต้องมาวิ่งตลอดเวลาแบบนี้ วิ่งก็ไม่เท่าไรก็ต้องมาหันหลังอีก เฮ้ยเวอเฮ้ยเวอเฮ้ยหาไม่เจอเลยเวอเฮ้ยสงสัยจะต้องมอบเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ ไม่มีไม่มีไม่มี เอ้ยหมดเวลางั้นเอาเป็นว่า ผมพอกับตัวนี้เดี๋ยวผมไปเล่น Foxy ให้ดูดีกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เฮ้ย Chica นี่ โหเมื่อยมือมากเลยครับเอาเป็นว่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปลุย Foxy กันเลยไม่รู้ผ่านหรือเปล่าครับ Foxy Actic Actic แปลว่าอะไรอะ Foxy เนี่ยต้อง What the fox say เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน อยู่ข้างหน้าเลยเหรอนั่นไงเดี๋ยวกันนะ เฮ้ย อ้าวทำไมมันหยุดครับ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมันมาเอ้า Foxy ให้หาของห้าชิ้นเมื่อกี้เหมือนผมฟ้าฟ้าฟ้า เฮ้ย กำลังบอกว่าเหมือนเอาไฟส่อง Foxy แล้ว มันหยุดวิ่งนะครับ แต่ตอนนั้นกูวิ่งอย่างเดียวเลยครับมองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย วิ่งวิ่ง วิ่ง Foxy อยู่ไหนไม่รู้ครับวิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อนเอาได้แล้วหนึ่งชิ้นโอ้ย ได้ชิ้นเดียวก็ตายแล้วเมื่อกี้ อะไรของมันวะ Foxy อะเฮ้ยเดี๋ยวดิ มันดักทุกทางเลยเหรอวะวิ่งก่อนได้แล้วชิ้นหนึ่งเว้ย ได้แล้วชิ้นหนึ่งเว้ยอย่าเอาหยุดไปแล้วเอ้ยมันหยุดเว้ยมันหยุดเว้ยเหมือนมันโดนไฟฉายส่องตาแล้วมันหยุดวิ่งครับ ใช่ปะวะ หรือผมคิดเอง เฮ้ยไหนวะ ไหนวะ ไหนวะไหนวะนั่นไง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  นั่นไงนั่นไง เฮ้ยได้เพิ่งได้ชิ้นเดียวอย่าเพิ่ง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  โหแล้วห้องนี้อะไรก็ไม่รู้งงมาก เออแล้วใครมันจะไปหาได้วะเอ้ยสองชิ้นแล้วอุ้ยอุ้ยเอ้ยเมื่อกี้มันโดนพอดีครับ เอ้ยเดินติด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 เหมือนกับว่าต้องเอาไฟฉายเนี่ยส่องตามันก่อนที่มันจะวิ่งใส่เราถ้าเกิดมันเป็นตาสีแดงนี่คือตายแน่นอนครับ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโอ้ แม่เจ้ายากขนาดนี้เลยเหรอ ยากไปวะวะ อยู่ไหน Foxy ขอส่องหน้าหน่อย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ มันไล่หลังมาแล้วเนี่ย เอ้ยมันอยู่นี่โอ้โหโดนครับโดนโดนเมื่อกี้มันโดนแสงไฟเรา โดนแสงไฟเรามันโดนแสงไฟเรา เนี่ยแบบ โอ้โหยากว่ะ ยากว่ะยากว่ะยากว่ะเอา โอ้ไหนจะต้องจำยานี่ไงไหนจะต้องจำทางไหนจะต้องหาของไหนจะต้องเอาไฟส่องหน้ามันอีก โอ้แล้วทางก็อะไรวะเนี่ยจำไม่ได้อ่ะโอ้ย มันเกินจะเกินไปหรือเปล่า Foxy บ้าเปล่า ไหน นี่ไงโดนไปดิโดนไปหนึ่งดอก โดนไปหนึ่งดอก แสดงว่ามันต้องมาตรงนี้อีกทีครับ มาดิ มาทางไหนวะ เฮ้ยเอาโอ้ยทันเว้ยทัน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 เฉยเลย ทันเฉยเลยทันเฉยเลยวิ่งก่อนวิ่งก่อน เฮ้ยทางตันว่ะ เออห้องนี้แม่งตันว่ะ เฮ้ย <laughs> กี้ผมวิ่งผ่านมันมาได้เฉยเลยเว้ย เฮ้ยอย่าอย่านี่ไงต้องเอาไฟส่องสีตอนมันสีขาวๆครับ อ๋อแสดงเมื่อกี้มันน่าจะโดนส่องมาเลยไม่วิ่งมาใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยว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  แอบแอบแอบเอาไฟส่องหน้ามันกัน นี่โอ้ย ผมและเบาะแสอีกอย่างคือ นี่ไงมันจะต้องให้มันส่องไฟสีขาวก่อนครับก็คือไฟก่อนที่มันจะวิ่งนั่นเอง เนี่ยมันจะเห็นเราแป๊บหนึ่งแล้วมันจะส่องไฟซิ ยังอธิบายไม่เสร็จเลยขออธิบายก่อน อ่า เวลาก่อนมันวิ่งมันเห็นเราปุ๊บเนี่ยลูกตาเป็นสีขาวเราต้องรีบฉายไฟ ก่อนเป็นสีแดงเออแค่นั้นแหละ โอ้ย ชิ้นแรก เนี่ยดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงสีขาวละแล้วก็ส่องเรียบร้อยครับมันหยุดแล้ว มันหยุดแล้วมันหยุดแล้วกูวิ่งมันหยุดแล้วกูวิ่ง โอ้ยแม่งยากไปเอาวะ ใครมันคนคิดเนี่ย ถ้าหาทั้งห้าชิ้นมันไม่เหลือสักสามชิ้น ฮะฮะสักสามชิ้นเนี่ย โอ้ไม่รอดแล้วครับแบบนี้ตาแดง มันไม่มีที่ง่ายกว่านี้เหรอ ขาวยังขาวยัง เอาเป็นว่าผมจะลองเก็บของสักสามชิ้นนะถือว่าชนะแม่งแล้วกัน แม่งเอ้ย อุ้ยทันทัน ทันดังแค่ดังแค่ไปเมื่อกี้ อีรัวๆเลยเว้ยสี่ชิ้นครับ สี่ชิ้นสี่ชิ้นเอ้ยมันแดงแล้วมีนาหลอด สักสามชิ้นนี่ก็เก่งแล้วนะ สักสามชิ้นนี่ก็เก่งแล้วนะ ไฟแดงอะ หรือว่าเราจะ ดักฉายมันไม่ได้จนกว่าเราจะได้ยินเสียงตึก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  นี่ไงนี่ไง เอ้า <laughs> ที่ผมเดินชนมันเฉยเลย ฟังเสียงฟังเสียง โอ้โหโคตรใกล้โคตร double ทางตันน่ะ เดี๋ยวทางมันตันนะเว้ย Foxy ไม่เอา ไม่เอาทางมันตันเพื่อน เพื่อน โอเคครับเบาะแสนี้น่าจะ work สุดคือได้ยินเสียงตึกตึกตึกแล้วก็ให้หันหลัง ฮึบแม่ได้ยินเสียง ต้องคอยฟังครับ เงียบหูไว้ ได้มาชิ้นหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ผมฉายมันโดนครับวิ่งก่อน เฮ้ย กี่ได้มาชิ้นหนึ่งแล้วก็สตันเฉย เออเออ สามสองชิ้นเว้ย สองชิ้นแล้วเว้ย กลายเป็นว่าต้องหยุดเงียบ เฮ้ยน่ากลัวกว่าเดิมอีกว่ะ น่ากลัวกว่าเดิมเลย โอ้ยเดินติด อุ้ยเกือบแล้วเอ้ยเดินติดอะไรวะเฮ้ยมันติดครับเดินออกไม่ได้เดินออกไม่ได้ อย่างน้อยก็รู้ pattern ครับน่าจะผ่านมั้งนะ วิ่งก่อน ยังไม่ตึกๆครับ ผมรอฟังเสียงอยู่ เสียงหอบคุณนะ สองชิ้นโอ้ย คือของแต่ละชิ้นแม่งอยู่แบบว่าเป็นห้องปิดตายทุกอันเลยอะ โอ้โห นี่ก็ห้องปิดตายครับเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ยังเลี้ยวได้เอ้ย Foxy What Foxy say ตึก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  หันไม่ทันอ่ะ ลองเดินกัน อ่ะ เดินก็ไม่เลิศเหรอลองเดินกัน มันจะตึกตึกปะ เล่นแบบใส่ย่องครับ ใส่ย่องเบา เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ ผมสรุปให้แล้วว่าแม่งเดินไม่ได้เว้ย คือพอเดินแล้วเหมือนมันจะไม่วิ่งไล่อะ นี่ไงสองชิ้นแล้วเว้ย สองชิ้นแล้วเมื่อกี้แม่งเดินติดอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้ครับ สองชิ้นแล้วครับเดี๋ยวผมเงียบก่อนเอียงหูฟัง เอียงหูฟัง ตึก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 มาแล้วหูยเกือบชนหน้าเฮ็ดแค่ สามชิ้นเว้ยเอาเป็นว่าผมชนะแล้วตอนนี้ผมชนะแล้ว ตึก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 อ๋ออ๋อได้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  ได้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  ทันอยู่ ทันอยู่ สี่ชิ้นแล้วโอ้ยแม่งแดงแล้วแม่งแดงแล้วแม่งแดงแล้ว เมื่อกี้สี่ชิ้นว่ะ top form ครับเมื่อกี้ ตึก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 โอ้โห โอ้โหใกล้ไปใกล้ไป เนี่ยเนี่ยมันมันอยู่ห้องแบบนี้แกครับ หรือต้องแอบตรงนี้ นี่ไงนี่ไงเอ้า Foxy ให้พี่ผ่านเถอะแอบดักแล้วแบบว่าโผล่ไปนี่ไม่ได้เหรอ เมื่อกี้ผมมันคือแอบดักได้ครับแต่ว่าพอวิ่งชนมันแล้วก็มันก็เลยต่อยเราตึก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 อ้าว เอาเป็นว่าลองแอบด้านนี้ ด้านที่มีแสง มาแล้วมันมาแล้วมันมาได้ยินเสียงเดิน ได้ยินเสียงเดิน ไปยังวะ เฮ้ยใจเย็น Foxy โหมาถึงก็แสงขาวเลยนะ มาถึงก็แสงขาวเลยนะใจเย็นๆอย่าพึ่งใจเย็น ดูเหมือนของจะ drop อยู่ไม่กี่ที่นะครับ อยู่ข้างหลังแต่ตอนนี้มันอยู่ข้างหลังเราแต่มันไม่ตึกครับมันไม่ตึก ทำไมมันไม่ตึก กูเนี่ยตึกตักแล้วหัวใจเต้นเนี่ยอยู่ๆใจก็ตึกตัก อย่าอย่าเพิ่งเข้ามาทักนะ ไม่ชอบครับ มันห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตึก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 โอ้โหโอ้โหหันทันหันทัน หันทันเก็บครับอีรัวๆก่อน ไม่ได้สักชิ้นเลยเว้ยเฮ้ย นี่ไงชิ้นหนึ่ง เฮ้ยตึกตักตึกตักเอา เอาเป็นว่า ผมจะ เชื่อในคำพูดตัวเองครับสามชิ้นคือชนะแล้ว ว่าทำไม่ได้อีกแน่เลย หันหลังตลอดก็คล้ายๆ Chica เหมือนต้องหันหลังตลอด เฮ้ย นั่นไง นี่ไงเออแต่นั่นอะไรไม่รู้มันคืออะไรวะเอ้า โอ้ผมเห็นแสงๆนึกว่าไอเทมไอ้บ้าไม่ใช่เหรอ โอ้มันหน้าต่างเฉยเลย เป็นหน้าต่างมาหลอกเราเฉยเลยโอ้เดินติดกล่องแล้ว ได้แล้วเอ้ย ของนี่ไม่รู้ว่าเราเห็นครบหรือยังนะ ชิ้นแรกครับสมุดโน้ต ไอห้องเอ้ยชิ้นที่สอง ห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ย Foxy เดี๋ยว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  พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ยมันตึกตักโอ้โหทันทัน ทันทันได้ไงไม่รู้ชิ้นที่สาม โอเคถ้าผมแพ้นี้ผมผมออกแล้วผมชนะละ <laughs> กูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วพอพอชิ้นที่สี่กับห้องทางตันอีกแล้วครับ ต้องวิ่งออกต้องวิ่งออกตึกตักตึกตักเอาเอาดีเอาดีเอาดี เอาดีเอาดีนี่คือผมชนะนะผมผมผมตั้งเป้าหมายตัวเองว่าสามชิ้นครับผม ชนะละกูชนะมึงแล้ว Foxy อย่าอย่า ห้าชิ้นมันยากไปเว้ย ห้าชิ้นมันยากไป ขอสามชิ้นพอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่านเว้ยเฮ้ยวู้ฮู้เฮ้ยผ่านว่ะเอาว่ะโอ้ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ทันดีใจเลย Foxy แม่งอัดหน้าอีกแล้ว เอาเป็นว่าเกมนี้ก็คง endless endless mode ไม่ได้เหรอ มันดูดูเหมือนต้อง ดูเหมือนต้องต้องผ่านทุกด่านก่อนมั้งถึงจะ endless ได้ เอาเป็นว่า ถือว่าผมถือว่าผมผมผมเล่นครบทุกตัวแล้วกัน Chica นี่ไม่ไหวจริงเมื่อยนิ้วมากนะครับแล้วก็กดดันมากมันเสียเวลาด้วย แต่น้อยก็ผ่าน Foxy ครับด่านนี้ยากที่สุด เป็นไงโคตรยากครับจริงๆรอบหน้าจะเป็นเกมอะไรหรืออยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างกันได้นะไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ